กรุงโตเกียวเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางแห่งความสงบเรียบร้อย และระเบียบวินัยกลับต้องกลายเป็นสมรภูมิของความตึงเครียดทางการเมืองเมื่อกลุ่มชาวกัมพูชาที่พำนักอยู่ในญี่ปุ่น ได้รวมตัวกันอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพื่อแสดงพลังต่อต้านรัฐบาลของฮุนเซน ผู้นำที่อยู่ในอำนาจมายาวนานกว่า 3 ทศวรรษเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการประท้วงทั่วไป หากแต่เป็นการลุกฮือเชิงสัญลักษณ์ ที่เต็มไปด้วยพลังและความหมายทางการเมืองระดับนานาชาติ ผู้ชุมนุมจำนวนมากสวมชุดเครื่องแบบทหารถือธงชาติกัมพูชาและตะโกนคำขวัญเรียกร้องประชาธิปไตย และเสรีภาพเสียงของพวกเขากึกก้องกลางย่านชิบูย่าและชินจูกุกลายเป็นภาพที่ทั่วโลกจับตามองว่ากัมพูชาอาจกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านอีกครั้งหนึ่งดักควายย่อหน้า 2 แรงจูงใจและสาเหตุของการลุกฮือสาเหตุที่ทำให้ชาวกัมพูชาในญี่ปุ่นจำนวนมากตัดสินใจลุกขึ้นมาประท้วงในครั้งนี้มาจากความไม่พอใจต่อการปกครองแบบเผด็จการของฮุนเซน ที่ยืดเยื้อมานานกว่า 38 ปีภายหลังจากที่รัฐบาลภายใต้การนำของเขาถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนปราบปรามฝ่ายค้านและควบคุมสื่อภายในประเทศอย่างเข้มงวดผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวกัมพูชาที่หนีออกนอกประเทศรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปการชุมนุมในโตเกียว จึงเป็นการแสดงออกของพลังประชาชนในต่างแดน ที่ต้องการส่งเสียงให้โลกรับรู้ว่ากัมพูชาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงพวกเขาเชื่อว่าญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตย และมีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกจะช่วยสะท้อนเสียงเรียกร้องของพวกเขาไปยังประชาคมโลกย่อหน้า 3 เครื่องแบบทหาร สัญลักษณ์แห่งการต่อต้านหนึ่งในภาพที่สร้างความฮือฮาและกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียทั่วโลกคือภาพของผู้ชุมนุมชาวกัมพูชาหลายสิบคนที่ สวมชุดเครื่องแบบทหารและเดินอย่างเป็นระเบียบราวกับกองร้อยพวกเขาไม่ได้พกอาวุธแต่ใช้ เครื่องแบบเป็นเครื่องมือเชิงสัญลักษณ์เพื่อสื่อว่าประชาชนเองก็สามารถเป็น นักสู้เพื่อเสรีภาพ ได้เช่นเดียวกับทหารในสนามรบเครื่องแบบทหารกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความสามัคคีและความตั้งใจแน่วแน่ที่จะปลดแอกประเทศจากการปกครองแบบเผด็จการบางคนกล่าวว่า เราสวมชุดนี้ไม่ใช่เพื่อทำสงครามแต่เพื่อแสดงว่าพวกเราพร้อมจะต่อสู้ด้วยหัวใจ ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงและกลายเป็นประเด็นร้อนในสื่อ ญี่ปุ่นและต่างประเทศลูกโลกที่แสดงทวีปเอเชียออสเตรเลียย่อหน้า 4 ปฏิกิริยาของรัฐบาลญี่ปุ่น และสื่อโลกรัฐบาลญี่ปุ่น ออกแถลงการแสดงความเป็นห่วงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยยืนยันว่าญี่ปุ่นให้ความเคารพต่อสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม และการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยอย่างไรก็ตามตำรวจนครโตเกียว ได้เพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยรอบบริเวณพื้นที่การชุมนุมเพื่อป้องกัน ไม่ให้สถานการณ์บานปลายเป็นความรุนแรงในขณะเดียวกันสื่อมวลชนจากหลายประเทศเช่น BBC CNN NHK และ Al Jazeera ต่างรายงานข่าวนี้แบบสดๆ พร้อมวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของการเมือง องค์กัมพูชาที่แรงกดดันจากต่างประเทศจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ต่อรัฐบาลฮุนเซนเสียงเรียกร้องจากโตเกียวในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนกัมพูชาที่อยู่ต่างแดนเริ่มมีบทบาททางการเมืองในระดับโลกเปลวไฟย่อหน้า 5 เสียงของชาวกัมพูชาในต่างแดนการลุกฮือในโตเกียว ไม่ใช่เพียงการชุมนุมของคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวกัมพูชาในประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีใต้ฝรั่งเศส อเมริกาและออสเตรเลียเริ่มรวมตัวกันเพื่อจัดกิจกรรมเรียกร้องในลักษณะเดียวกันผู้ชุมนุมหลายคนกล่าวว่าพวกเขาไม่อาจทนเห็นประเทศบ้านเกิดของตน ถูกปกครองด้วยความกลัวและการคอร์รัปชันอีกต่อไปหลายคนสูญเสียครอบครัวเพราะนโยบายปราบปรามของรัฐบาลและมองว่าการรวมตัวในต่างแดนคือวิธีเดียวที่จะส่งเสียงโดยไม่ถูกจับกุมความสามัคคีของพวกเขาได้แสดงให้เห็นพลังของชาวกัมพูชาเสรีที่พร้อมจะต่อสู้เพื่ออนาคตของประเทศแม้อยู่ไกลบ้านก็ตามภายหลังจากภาพเหตุการณ์การชุมนุมในโตเกียวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกรัฐบาลของฮุนเซนได้ออกแถลงการผ่านกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาอย่างเร่งด่วนโดยระบุว่าการกระทำของกลุ่มชาวกัมพูชาในญี่ปุ่น ถือเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติพร อ้อมขู่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งการประท้วงนี้จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของกัมพูชา หากมีการเดินทางกลับประเทศคำแถลงดังกล่าวสะท้อนถึงความกังวลภายในรัฐบาลฮุนเซนที่เกรงว่าการลุกฮือครั้งนี้จะลุกลามไปยังประเทศอื่นๆและจุดประกายให้คนในประเทศลุกขึ้นต่อต้านเช่นกันนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ารัฐบาลได้เพิ่มการเฝ้าระวังสื่อออนไลน์และเครือข่ายผู้ลี้ภัยการเมืองในต่างประเทศอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงเรียกร้องเหล่านี้กลับมามีอิทธิพลต่อภายในประเทศซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความเปราะบางของระบอบการปกครองที่พยายามควบคุมทุกมิติของสังคมลูกโลกที่มีเส้นเมริเดียนย่อหน้า 7 การขยายตัวของการเคลื่อนไหว ในเอเชียหลังจากโตเกียวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นการต่อต้านฮ่องกงโซลและจาการ์ตาก็เริ่มมีการรวมตัวของชาวกัมพูชาในต่างแดนที่มีแนวคิดเดียวกันการเคลื่อนไหวนี้ถูกเรียกว่าขบวนการกัมพูชาเสรี FreeCambodia Movement โดยมีจุดประสงค์หลักคือการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งเสรีและเป็นธรรมรวมถึงการยุติการใช้อำนาจในทางมิชอบของรัฐบาลฮุนเซนผู้ชุมนุมในแต่ละประเทศได้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเช่น X Twitter TikTok และ Facebook เป็นเครื่องมือในการ ประสานงานและถ่ายทอดสดกิจกรรมซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์กรสิทธิมนุษยชนสากลหลายแห่ง การที่การเคลื่อนไหวดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันในหลายประเทศถือเป็นสัญญาณว่าประชาชนกัมพูชาในต่างแดนกำลังสร้างเครือข่ายแรงกดดันระหว่างประเทศเพื่อท้าทายอำนาจของผู้นำเผด็จการที่อยู่มายาวนานที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาคารโบราณคลาสสิกย่อหน้า 8 ปฏิกิริยาจากอาเซียนและประเทศเพื่อนบ้านเหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อภูมิภาคอาเซียนอย่างมากประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาเช่นไทยลาวและเวียดนามต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างระมัดระวังรัฐบาลไทยออกแถลงการสั้นๆว่าไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิกอาเซียนแต่ในวงการทูตมีรายงานว่ามีความกังวลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคหากเกิดความไม่สงบในกัมพูชาอาจส่งผลต่อเส้นทางเศรษฐกิจและความมั่นคงชายแดน ส่วนประเทศฟิลิปปินส์และมาเลเซียได้แสดงจุดยืน สนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชารับฟังเสียงของประชาชน ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์มองว่าการที่อาเซียนไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้สะท้อนถึงความแตกแยกทางการเมืองในภูมิภาค ซึ่งอาจเปิดโอกาสให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามามีบทบาทมากขึ้น มังกรย่อหน้า 9 การตอบสนองของจีน และมหาอำนาจโลกประเทศจีน ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของรัฐบาลฮุนเซนได้ออกมาแสดงจุดยืน สนับสนุนเสถียรภาพของกัมพูชา และเตือนนานาประเทศไม่ให้แทรกแซงกิจการภายในขณะที่สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปกลับมองต่างมุม โดยออกแถลงการร่วมเรียกร้องให้รัฐบาลฮุนเซนเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง และเคารพสิทธิมนุษยชนเหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นสนามแข่งขันทางอิทธิพล ระหว่างจีนกับตะวันตกอีกครั้งหนึ่งญี่ปุ่น เองในฐานะเจ้าภาพของการประท้วงก็ต้องดำเนินนโยบายอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ กระทบต่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับทั้งสองฝ่ายการเคลื่อนไหวของชาวกัมพูชาในโตเกียว จึงมีในทางการเมืองระหว่างประเทศมากกว่าที่เห็นภายนอก และสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในยุคใหม่หัวใจแตกสลายย่อหน้า10ผลกระทบต่อประชาชนในกัมพูชาเองเหตุการณ์ในโตเกียว ได้จุดประกายให้ประชาชนในประเทศเริ่มพูดถึงเสรีภาพมากขึ้นในโลกออนไลน์แม้ว่าการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลยังคงเป็นสิ่งที่อันตรายและมีความเสี่ยงสูง แต่คลื่นข่าวจากต่างประเทศทำให้ผู้คนเริ่มตื่นตัวและตั้งคำถามกับอำนาจรัฐมีรายงานว่าชาวบ้านบางพื้นที่แอบรวมตัวกันเพื่อฟังข่าวจากสื่อต่างประเทศ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของประเทศผ่านแอปเข้ารหัสอย่าง Telegram และ Signal แม้จะอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลอย่างเข้มงวดแต่พลังแห่งความหวังเริ่มคุกรุ่นในหมู่คนรุ่นใหม่เหตุการณ์ที่โตเกียวจึงไม่ใช่เพียงภาพของการชุมนุมในต่างแดนเท่านั้นหากแต่เป็นประกายไฟที่อาจลุกลามกลับไปยังกรุงพนมเปญในไม่ช้า หลังจากเหตุการณ์ชุมนุมในโตเกียวถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็วผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียรัฐบาลฮุนเซนได้เร่งดำเนินการตอบโต้ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเป็นระบบโดยเริ่มจากการสั่งปิดบัญชี Facebook TikTok และ Telegram ของกลุ่มผู้เคลื่อนไหวในต่างประเทศหลายรายพร้อมเผยแพร่ข่าวเชิงโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อของรัฐว่าการประท้วงดังกล่าวเป็นแผนปฏิบัติการของศัตรูชาติที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรตะวันตกรัฐบาลยังได้ว่าจ้างกองทัพไซเบอร์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลปลอม Fake News โดยพยายามสร้างภาพว่าผู้ประท้วงเป็นเพียงคนส่วน อ้อยที่ไม่มีอิทธิพลอย่างไรก็ตามความพยายามนี้กลับยิ่งทำให้ชาวกัมพูชาในโลกออนไลน์รู้สึกต่อต้านมากขึ้นเพราะพวกเขามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลพยายามปิดกั้นข้อมูลและควบคุมความจริงการตอบโต้เชิงดิจิทัลของฮุนเซนจึงกลายเป็นอีกสนามรบที่สะท้อนการต่อสู้ระหว่าง อำนาจรัฐและอำนาจประชาชนในยุคแห่งข้อมูลข่าวสารผู้หญิงแล็ปท็อปย่อหน้า 12 บทบาทของคนรุ่นใหม่กัมพูชาหนึ่งในปรากฏการณ์ที่โดดเด่นที่สุดของการลุกฮือครั้งนี้คือการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่ชาวกัมพูชาทั้งในและนอกประเทศ พวกเขาใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหลักใน ฮาระเผยแพร่ข้อมูลสร้างวิดีโอเชิงสารคดีสั้นบันทึกคำให้สัมภาษณ์ของผู้ลี้ภัย และใช้ #FreeCambodia และ #Hun Sen Must Go เพื่อรวมพลังในโลกออนไลน์นักศึกษากัมพูชาในโตเกียวโอซาก้าและเกียวโตกลายเป็นผู้นำทางความคิดในการจัดระเบียบ และสร้างความเข้าใจในประเด็นประชาธิปไตยหลายคนเปรียบพวกเขากับเยาวชนฮ่องกงที่เคยจุดประกายการเคลื่อนไหวเพื่อเสรีภาพในเอเชียคนรุ่นใหม่เหล่านี้ไม่เพียงต้องการล้มระบอบเก่า แต่ยังต้องการสร้างอนาคตที่โปร่งใสยุติธรรมและเท่าเทียมสำหรับบ้านเกิดของพวกเขาเสียงของพวกเขากำลังสะท้อน นับไปถึงคนรุ่นเดียวกันในกัมพูชาที่เริ่มตั้งคำถามว่า เราจะอยู่กับความกลัวไปอีกกี่ปี ชาวญี่ปุ่น ย่อหน้า 13 เสียงสนับสนุนจากสังคมญี่ปุ่น ประชาชนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยให้ความสนใจต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษา และนักสิทธิมนุษยชน ที่เห็นอกเห็นใจผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาหลายองค์กรในญี่ปุ่น เช่น Japan Human Rights Network และ Asia Democracy Forum ได้ออกแถลงการสนับสนุนสิทธิของชาวกัมพูชาในการแสดงออกทางการเมืองพวกเขาได้จัดตั้งกลุ่มอาสาโตเกียวเพื่อกัมพูชาเสรี Tokyo Volunteers for FreeCambodia เพื่อช่วยประสานงานด้านสถานที่และความปลอดภัยในการชุมนุมรวมทั้งระดมทุน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประท้วงที่อาจถูกกดดัน จากรัฐบาลในกัมพูชาการสนับสนุนนี้สร้างความประทับใจ และเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ชุมนุมเป็นอย่างมาก เพราะเป็นครั้งแรกที่คนญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิเสรีภาพของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรูปแบบที่ชัดเจนขนาดนี้โตเกียว จึงไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงของญี่ปุ่นอีกต่อไปแต่กลายเป็นเวทีแห่งเสรีภาพของภูมิภาคย่อหน้า 14 การวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระหว่าง ประเทศหลายรายให้ความเห็นตรงกันว่าการลุกฮือของชาวกัมพูชาในญี่ปุ่นครั้งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างทางการเมืองของกัมพูชาดร.มาซาอากิ ทาเคดะ จากมหาวิทยาลัยโตเกียวกล่าวว่าฮุนเซนอาจยังคงมีอำนาจภายในประเทศแต่แรงกดดันจากประชาคมโลกและเครือข่ายพลัดถิ่นในต่างแดนจะค่อยๆบั่นทอนเสถียรภาพของเขา ผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐเสริมว่าการรวมตัวของคนรุ่นใหม่ในต่างประเทศมีความสำคัญเทียบเท่ากับกองกำลังการเมืองใหม่ที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนในอีกใหม่ นากี่ปีข้างหน้าเหตุการณ์ในโตเกียวจึงถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทวงคืนประชาธิปไตยในกัมพูชาที่โลกจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดพระอาทิตย์ขึ้นย่อหน้า 15 ความหวังของผู้ลี้ภัยและอนาคตของกัมพูชาในค่ำคืนหลังการประท้วงสงบลงผู้ลี้ภัยกัมพูชาหลายคนรวมตัวกันที่สวนโยโยกิในโตเกียวพวกเขาแบ่งปันเรื่องราวความทุกข์ยากและความหวังร่วมกันบางคนหนีออกจากประเทศเมื่อ10 ปีก่อนบางคนเพิ่งมาถึงญี่ปุ่นไม่ถึงปีแต่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือการเห็นกัมพูชาปลอดจากความกลัวพวกเขากล่าวว่าการได้ชุมนุมในโตเกียวคือครั้งแรกที่รู้สึกว่า หามีอิสระจริงๆ และสัญญาว่าจะไม่หยุดต่อสู้จนกว่าประเทศของพวกเขาจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงเสียงเพลงชาติของกัมพูชาที่ถูกขับร้องกลางคืนโตเกียวสะท้อนก้องไปทั่วราวกับประกาศให้โลกรู้ว่า ความหวังยังไม่ตายสำหรับผู้ลี้ภัยเหล่านี้นี่ไม่ใช่จุดจบของการต่อสู้แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ เพื่อบ้านเกิดที่พวกเขารัก หลังจากการชุมนุมในโตเกียวจบลงภายในเวลาไม่ถึง1เดือนขบวนการ FreeCambodia Movement ได้กลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ที่มีสมาชิกกระจายอยู่ในกว่า 25 ประเทศทั่วโลก ทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาเหนือการเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์แต่ยังพัฒนาไปสู่การสร้าง องค์กรพลัดถิ่น ที่มีระบบและโครงสร้างอย่างจริงจังมีการตั้งคณะกรรมาธิการประชาธิปไตยกัมพูชาเสรี เพื่อจัดตั้งคณะทำงานด้านสิทธิมนุษยชน การสื่อสาร และการทูตผู้ลี้ภัยทางการเมืองจำนวนมากสมัคร เข้าร่วมพร้อมให้คำมั่นว่าจะต่อสู้ด้วยแนวทางสันติวิธีการเคลื่อนไหวนี้เริ่มได้รับการยอมรับจากองค์กรสิทธิมนุษยชน ระหว่างประเทศเช่น Human Rights Watch และ Amnesty International ซึ่งมองว่าขบวนการนี้อาจกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้รัฐบาลฮุนเซนต้องปรับท่าทีในไม่ช้าย่อหน้า 17 ปฏิกิริยาของฮุนมาเนตและความตึงเครียด ในรัฐบาลฮุนมาเนตบุตรชายของฮุนเซน และนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันได้ออกแถลงการณ์ในสื่อภายในประเทศว่า กัมพูชาไม่จำเป็นต้องรับฟังเสียงจากต่างแดน พร้อมกล่าวหาว่าขบวนการในโตเกียวได้รับเงินสนับสนุน จากกลุ่มต่อต้านรัฐอย่างไรก็ตามการตอบสนองของเขากลับสร้างกระแสไม่พอใจในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ในพนมเปญที่เริ่มมองว่าเขาเป็นเพียงเงาของบิดาการประท้วงเล็กๆ ในประเทศเริ่มเกิดขึ้นแบบเงียบๆ เช่นการติดโปสเตอร์ FreeCambodia ตามกำแพงเมืองหลวง หรือการวาดภาพเสียดสีฮุนเซนในโลกออนไลน์แม้จะมีการจับกุม และข่มขู่แต่กระแสการต่อต้านกลับยิ่งเพิ่มขึ้นฮุนมาเนตเริ่มถูกกดดันจากทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะจากกองทัพบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางแข็งกร้าวของเขาการเมืองภายในกัมพูชา จึงเริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัดทิวทัศน์ของเมืองย่อหน้า 18 การเปลี่ยนแปลงในพนมเปญและกระแสตื่นตัวภายในประเทศแม้รัฐบาลพยายามควบคุมสื่อแต่กระแสโตเกียวเดือดได้ซึมเข้าสู่สังคมกัมพูชาอย่างรวดเร็ววิดีโอ และภาพการประท้วงถูกแชร์ต่อผ่านช่องทางลับของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยในพนมเปญและเสียมราฐผู้คนเริ่มจัดเวทีเสวนาใต้ดินเกี่ยวกับอนาคตของประเทศบางกลุ่มในภาคธุรกิจ เริ่มออกมาวิจารณ์รัฐบาลอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีความไม่พอใจที่เคยเงียบงัน เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความหวังนักวิเคราะห์บางคนมองว่านี่คือ ฤดูใบไม้ผลิกัมพูชา ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองในอนาคต หากแรงกดดันจากต่างประเทศยังคงต่อเนื่องการประท้วงในโตเกียว จึงกลายเป็นชนวนที่ทำให้ประชาชนในประเทศตระหนักว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะฝันถึงเสรีภาพอีกครั้งหนึ่งนกพิราบย่อหน้า 19 การประเมินจากโลก ตะวันตกและองค์กรระหว่างประเทศในยุโรปและสหรัฐได้เริ่มพิจารณามาตรการทางการทูตใหม่ ต่อรัฐบาลกัมพูชาเช่นการจำกัดสิทธิทางเศรษฐกิจบางอย่างและการตรวจสอบเงินทุนจากต่างประเทศที่สนับสนุนรัฐบาลฮุนเซนองค์การสหประชาชาติ UN ได้เรียกร้องให้กัมพูชาเปิดประตูให้ผู้ตรวจสอบสิทธิมนุษยชนเข้าไปทำงานในประเทศขณะเดียวกันสภายุโรปได้ออกมติสนับสนุนการเจรจาระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มพลัดถิ่นเพื่อหาทางออกทางการเมืองโดยสันติวิธีการนี้อาจช่วยให้เกิดการเลือกตั้งที่โปร่งใสในอนาคตนักการทูตหลายประเทศเชื่อว่าหากขบวนการ FreeCambodia ยังคงขับเคลื่อนอย่างสันติและมีกลยุทธ์ทางการเมืองที่ดีรัฐบาลฮุนมาเนต จะต้องเผชิญกับแรงกดดันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และอาจต้องยอมเปิดโต๊ะเจรจาในที่สุดสายรุ้งย่อหน้า 20 บทสรุปแห่งการต่อสู้เพื่อเสรีภาพเหตุการณ์โตเกียวเดือดไม่ได้เป็นเพียงข่าวการประท้วงธรรมดาแต่คือการประกาศจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนศักดิ์ศรีของชาวกัมพูชาในศตวรรษที่ 21 จากเสียงเล็กๆของผู้ลี้ภัยในต่างแดนสู่การลุกฮือของผู้คนทั่วโลกพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังแห่งประชาชนแม้อยู่ห่างจากบ้านเกิดหลายพันกิโลเมตรก็ยัง สามารถสั่นสะเทือนอำนาจที่กดขี่มานานได้เสียงตะโกนของผู้ประท้วงในโตเกียวเราจะไม่ยอมจำนนกลายเป็นคำประกาศที่สะท้อนถึงความหวังของคนทั้งชาติและแม้การต่อสู้จะยังไม่จบแต่ไฟแห่งเสรีภาพได้ถูกจุดขึ้นแล้วในใจของชาวกัมพูชาทุกคนโลกกำลังจับตามองและวันหนึ่งฤดูแห่งประชาธิปไตยอาจพลิบานขึ้นบนผืนแผ่นดินกัมพูชาอย่างสง่างาม